สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับเยี่ยมสู่การรีวิวสินค้าอีกเหมือนเดิมนะก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวสินค้าจากแบรนด์ Signo E-Sport นะครับตัวนี้เป็นตัวคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีชื่อรุ่นนะครับที่มีชื่อว่าเจ้าตัวของ KB731W หรือเจ้าตัว MAXXINE ทั้งสเปคและรายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเคผมก่อนที่จะไปดูภายในกล่องนะก็มาดูนอกกล่องกันก่อนเลยนะครับซึ่งสเปคนอกกล่องนะครับก็จะบอกรายละเอียดประมาณนี้เลยนะก็จะมีทั้งตัวของ warranty นะรับประกัน 2 ปีจาก Signo เหมือนเดิมนะครับแล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้สามารถที่จะ macro ได้ด้วยรวมถึงเป็นไฟแบบ RGB นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับผมนะก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมด 3 อย่างก็จะเป็นเจ้าตัวของโหมด Color สามารถปรับได้ทั้งหมด 22 โหมดนะครับแล้วก็ Optical Switch ตัวนี้สามารถกดได้สูงสุดอยู่ที่ 100 ล้านครั้งแล้วก็ตัวนี้ก็มี Hotkey มาด้วยทั้งหมด 12 ปุ่มนะก็สามารถที่จะกดใช้งานกันได้นะครับซึ่งสวิตช์คีย์บอร์ดตัวนี้ก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 สวิตช์ก็จะมีทั้ง Red Blue แล้วก็ Brown Switch นั่นเองนะครับแล้วก็ Pattern Layer Keyboard ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Keycap แบบ Pudding นะครับแล้วก็รองรับกันน้ำสูงสุดอยู่ที่ IP68 นั่นเองนะก็คือสามารถกันน้ำได้ 100% นั่นเองนะครับหน้าหลังนะครับก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะซึ่งก็มาอ่านเพิ่มเติมกันได้นะก็ key function อะไรต่างๆก็มาดูกันได้ตรงนี้ นะครับรวมถึงตัวนี้ก็มีโปรแกรมซอฟต์แวร์มาให้นะก็สำหรับใครที่อยากจะใช้โปรแกรมเอาไว้ macro เอาไว้อะไรต่างๆก็ไปหาโหลดกันได้ที่เว็บไซต์ของ signo นั่นเองคีย์บอร์ดตัวนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 785 กรัมตรงนี้เลยก็ระบุชัดเจนนะครับ โอเคครับผมนะก็สำหรับนอกกล่องก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ไปเดี๋ยวไปดูภายในกล่องกันดีกว่าครับผมนะว่าตัวนี้จะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ โอเคครับผมพอแกะกล่องมาแล้วก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะซึ่งสิ่งที่มีมาให้ภายในกล่องนะครับก็จะมีในส่วนของตัวที่ดึง keycap มาให้นะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็จะดึงสวิตช์ก็ได้หรือว่าจะดึง keycap ก็ดึงได้นะครับแล้วก็ส่วนต่อมาก็เป็นส่วนของสติกเกอร์ Signo แล้วผมนะก็เอาไปแปะอะไรก็เอาไปแปะกันได้เหมือนเดิมแล้วก็ส่วนต่อมาผมนะก็จะเป็นส่วนของใบรับประกันนะก็ถ้ามีปัญหาเขียนแล้วก็ส่งเคลมกันได้เหมือนเดิมนะครับก็มีมาให้เนาะซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้ก็เป็น layer แบบ full size ที่ทุกคนคุ้นเคยนั่นเองนะครับ keycap ตัวนี้ผมนะก็จะเป็น keycap แบบพุดดิ้งที่ทุกคนเห็นกันตรงนี้ข้างบนเนี่ยมันจะทึบข้างล่างมันจะโป่งมันจะใสนั่นเองส่วนเรื่องสวิตช์นะผมนะสวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ brown switch เนาะที่รีวิวในคลิปนี้นะ feeling การกดนะผมนะก็จะเป็น blue switch แต่จะตัดเสียง clicky ออกไปนั่นเองนะครับกดแบบว่าเสียง น้อยลงขึ้นเยอะเลยนะครับก็ feel แบบดีกันเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้ครับผมนะปุ่ม multifunction ต่างๆ ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะก็สามารถที่จะกดใช้งานกันได้นะก็กดฟังก์ชันแล้วก็กดเลือกใช้งานกันได้ตามข้างบนตรงนี้เลยนะครับส่วนเรื่องสายนะผมนะสายตัวนี้ยาวประมาณ 1.5 เมตร โดยประมาณ เจ้าตัว USB ตัวนี้ก็ชุบทองมาให้นะนี่การนำสัญญาณก็ถือว่าดีกันเลยทีเดียว แล้วก็ด้านบนตรงนี้ไฟแสดงสถานะนะก็จะโชว์ทั้งหมดเลยนะรวมถึงเจ้าตัวของ Windows Lock ก็มีมาให้ด้วยทั้งหมด 1 จุดตรงนี้นะครับส่วนด้านหลังคีย์บอร์ดนะผมนะก็จะมียางกันลื่นให้ทั้งหมด 3 จุดนะฮะแล้วก็ตัวปรับระดับมาให้ทั้งหมด 1 จุดตรงนี้มียางกันลื่นมาให้ด้วยเหมือนเดิมนะครับรวมถึงบอกโมเดลอะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้เลยนะก็โอเคผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูตัวของไฟ RGB ตัวนี้กันเลยดีกว่าผมนะว่าตัวนี้จะมีสีสันเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเค ไปดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคผมพอเสียบไฟ RGB แล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะซึ่งไฟ RGB ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับได้ที่หน้าตัวคีย์บอร์ดหรือในโปรแกรมของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นการปรับแต่งที่สะดวกกันพอสมควรเลยสำหรับใครที่ชอบเล่นไฟหรือเอฟเฟกต์ไฟต่างๆ นั่นเองนะครับและนั่นคือรายละเอียดและสเปคทั้งหมดนะของเจ้าตัวคีย์บอร์ด KB731W ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ผมนะก็มีจำหน่ายอยู่ที่ 1,390 บาทเท่านั้นเองนะครับก็สำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้ก็สามารถที่จะหาสั่งซื้อกันได้แล้วตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ รวมถึงใครอยากสั่งตอนนี้ก็สามารถที่จะกดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้กันได้เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นลิงก์ของ Shopee นั่นเอง รวมถึงคีย์บอร์ดตัวนี้ผมนะก็มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับก็จะมีทั้งสีขาวที่รีวิวอยู่ตอนนี้นะหรือจะเป็นตัวของสีดำนะฮะก็ใครที่ชอบสีดำก็ซื้อสีดำกันได้นะครับหรือว่าใครที่ชอบเน้นโทนสว่างๆก็ซื้อสีขาวไปใช้งานกันได้โอเคผมนะก็สำหรับการรีวิวก็จะประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม